หมอฟันคาเฟ่
นี่ครับผมมาแล้วครับ
มัวแต่ลีลาเนี่ยมาก็ช้าคนหิวหรือปะเนี่ย
ผมก็ต้องใช้ความสามารถในการปรุงอาหารที่อร่อยครับผม
บ้าบอกข้าวสวยก็ไม่เอามาสั่งข้าวไปเนี่ยจะกินกับอะไรอะ
อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เออมีปัญญาอะไรกันเหรอครับ
ปัญหา อะไร
เมนู signature ของทางร้านเรา กุ้งมาจากประเทศญี่ปุ่น กุ้งกุลาร้อง
โอ้โห
ตอนนี้อาหารก็มาครบหมดแล้วเชิญรับประทานอาหารได้เลยครับผม
เดี๋ยวนะ ทำไมมันเหม็นน่ะ
ก็ไม่ได้เสียนะครับที่ของสดๆเลยนะครับผม
ไม่ได้หมายถึงอาหารหมายถึงปากพี่อะทำไมถึงเหม็นน่ะ
โอ้โหพี่แอร์พูดแรงมากเลยเนี่ย
อ้าว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับคุณลูกค้าครับผม
ยังไงอะ
อย่ากล่าวหาคนแบบนี้นะฮะต้องมีหลักทงหลักฐานนะครับทางร้านเราก็ดูแลสุขภาพปากพนักงานเราอย่างดีทุกคนขอเทสได้ไหม
ได้
อ่ะมาพูดมาเลย
ห้า
ก็ไม่เห็นมีอะไรครับผมสบายสบายโอ้
หนึ่ง
โอ้โห ขนาดนั้นเลยอ่ะรักกันจริงไหมเนี่ย
เหม็นมาก
แปรงฟันบ่อยปะเนี่ย
แปรงฟันก่อนนอนทุกคืน
โอ้ทุกคืนจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ทุกคืนวันเพ็ญ
เนี่ยไอ้บ้าเล่นดวงจันทร์เต็มดวงโอ้โหค้รึ่งปีแปรงที
โอ เพราะว่าแปรงฟันบ่อยเนี่ยมันมีข้อเสียเวลาเรากินข้าวเสร็จเนี่ยครับผมเรา
เออ
เออ
ต้องเว้นไว้สามสิบนาทีแล้วค่อยแปรงฟัน
เฮ้ยบ้ามันแปลงได้เลย
แปรงไม่ได้ครับผม
แปลงได้เลย
แปรงไม่ได้ครับ
เอออย่าเถียงกันฮะผมว่าตอนนี้พบกับคุณปัญญานิรันดร์กุลเลยดีกว่าครับ
มาแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่
หยอกพบกับคุณหมอแอะ
แอะแฮ่ แอะ
จูนสัมผัสได้ว่า ยังไงตรงนี้ก็ต้องมีพลังงานพิเศษบางอย่าง
เล่นเสมือน
อืม
หันเลยดีกว่า
โอเค
โอ้โห มาสิตรงนี้ก่อนคุณหมอโอ้ตั้งนี้ครับผม
โอ้ยครับ
อ่
แหม
รักษาอยู่กับลูกน้อง
า
ครับผมเออมีตัวเดียวด้วย
ฟัน
การแปรงฟันนะครับเราจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นกับว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยนะครับมันมีสภาพเป็นอย่างไรครับอ่าสมมุติว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันมีสภาพที่มีลักษณะเป็นกรดนะครับหรือว่ามีลักษณะเป็นอ่าพวกน้ำอัดลมนะครับหรือของเปรี้ยวๆเนี่ยก็ควรที่จะแปรงฟันหลังจากที่ทานอาหารพวกนี้ไปสามสิบนาทีครับ
อืม
อ่าเพราะว่ากรดหรือว่าตัวสารอาหารที่มันเป็นพวกน้ำตาลเยอะๆนะครับหรือว่าพวกนี้มันจะทำให้ผิวฟันเราอะครับอ่อนแอครับผม
ครับ อ๋อ
ใช่แล้วถ้าเราแปรงฟันในช่วงที่ผิวฟันเราอ่อนแอนะครับตัวเคลือบฟันเนี่ยมันก็จะหลุดออกไปได้ครับ
อืม
คือสำหรับอาหารธรรมดาเนี่ยไม่ต้องเว้นสามารถแปลงได้ในทันทีถูกไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องครับคุณแอร์
อย่างนี้นี่เอง
ก็คือถ้าเป็นอาหารที่ไม่ได้มีอ่าความเป็นกรดหรือว่าไม่ได้เป็นพวกน้ำอัดลมอะไรเงี้ยครับตัวผิวเคลือบฟันเนี่ยมันไม่ได้โดนอ่าทำลายหรือทำให้อ่อนแอเราก็สามารถที่จะแปรงฟันได้เลยครับ
อ๋อ พวกผักธรรมดาอะไรอย่างนี้ได้เลย
ใช่ใช่ครับ
คือต้องเป็นอาหารพวกเปรี้ยวๆหรือว่าน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้
ใช่
อ๋
ยพี่
ถูกต้องการที่เรากินอาอาหารที่มีลักษณะเป็นกรดหรือว่าอ่าเปรี้ยวๆเนี่ยแล้วเรากินน้ำตามเนี่ยมันก็จะช่วยชะล้างตัวความเป็นกรดเนี่ยให้มันดีขึ้นครับหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถแปรงฟันเนี่ยได้เร็วมากกว่าสามสิบนาทีนะครับ
อ
ขอบคุณคุณหมออีคือมากๆ
เออ
ครับ
มากๆนะคะ
หมอเจมส์
อ้าวหมอเจมส์อะไรอ่ะ
แอร์พูดเลยนะตอนนี้ไม่ต้องกินแล้วไปแปรงฟันก่อนแอร์โอ้หนัก
อ๋อเหรอ
ครับ
ใช้ได้
โอ้โห
ขอแปรงสีฟันหน่อย
เออเออเออ